ไม่ได้ว่ะ
อ่าโอเคโอเค
นี่กินอะไรบ้าง
ไอ้ ตับ
ตับปิ้ง
น่ากินน่ากินตับหวาน ครับ เหลรถไหมฮะ นี่เลยครับอยู่ข้างหน้าเลยครับ นอนนอนเลย
นะ
นี่คือโอ้โหเผ็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับ กินอะไรครับ อร่อยไหม ไหนบอกกระซิบว่าไม่อร่อย ฮัลโหล ได้กินข้าวยังเนี่ย กิน กินของหวานเลยไม่กินข้าวเหรอ ต้องกินข้าวก่อนแล้วกินของหวาน
ถ่ายรูปตัวนอกมามา
ครับ
ที่อยู่ตรงกลางเลย
คุณทิมพิธานะครับหัวหน้าพรรคนะครับมาลงพื้นที่กับสสนะครับทั้งสสเติร์ดแล้วก็หมอเอกนะครับที่ตลาดสดเทศบาลเชียงรายนะครับ ก็มี เอฟ ซี แฟนๆเรามาแวะมาทักทายตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
จะจะขอไทยด้วยค่ะบ่ายตบเดินไปแบบ
เรามารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนกันนะครับ
ชื่ออะไรแม่ โจปสาม ปหนึ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใต้ผิด ได้ครับดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเราสอบไม่เยี่ยมครับ ครับพี่ ผมมัจจุราไหมอะไรนะครับ
ผม ขออีกขออีก
คนดีไม่ต้องกลัวมัจจุราช ตั้งใจทำงาน มันไปแล้ว มันแบบ คอนเสิร์ตก็ไลฟ์ ทำดี
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเยี่ยมครับ คือขายหมดแล้ว
ร้านข้าวขาหมูร้านนี้ขายหมดแล้วนะครับ
ขาหมูเฉยๆค่ะ
ขายขาหมู
คุณไม่ยอมพาผมมาฟ้องต้องฟ้องเราว่าสสเขตไม่เคยดูแลหัวหน้าพรรคเลย ของอร่อยไม่เคยพาไปกิน
เยอะแล้ว
เขาบอกว่าข้าวขาหมูเด็ดผมนี่ยังชอบอยู่ด้วย ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเหลือแต่ไข่พะโล้ กับกับแตงกวา ดีครับดีครับ เยี่ยมครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เสร็จไป
หาอยู่ว่าธนาธรมาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขายหมดแล้ว
เก็บแล้ว
กลับบ้านปกติขายอะไรครับพี่
ขายข้าวเหนียวขายขนมไทยขายข้าวต้มมัด ป้าก็เชียร์อยู่นะ
ก็ขอบคุณมากครับก้าวไกลนะฝากด้วย ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่หัวหน้าพรรคครับ คุณทิมพิธาครับก้าวไกลอ่า
เคยเห็นป่ะรู้จักว่า
นี่คืออะไร
ต่อลังลัง
แล้วกินไง
นี่นึ่งสุกแล้วทานได้เลยทำน้ำพริกหรือทำแบบนี้
ก็คือกินอย่างนี้ได้เลย
กล้าเปล่า
ไม่ไม่กล้าเขาให้กินเปล่า
ให้หนึ่งตัว
อ่า เดี๋ยวอ่าคุณทิมกินไปแล้ว บอก
มันมีมีความมัน แล้วก็มีรสชาติอารมณ์ประมาณแบบถั่ว กินเข้าไปเขายูเอ็นก็บอกแล้วว่าอีกหน่อยเนี่ยโปรตีนจะต้องมาจาก
แมลง
เพราะว่าโปรตีนเนื้อโปรตีนไก่อะไรพวกนี้มีแต่สารพิษ
เราต้องสะสมไว้ตั้งแต่ตอนนี้
ใช่ อร่อยมาก ครับขอบคุณนะครับ
ต้องออกทางไหน ออกออกทางนี้ ออกทางนี้
ไปหลอกไปข้างหน้าเลย
บ้านนะเลย
ว่าวันนี้เขาอ่า นี่ครับหอนาฬิกาเก่าของเชียงรายนะครับ แล้วก็จะมี
สวัสดีค่ะ
น้องซ่า ราพันเซล
รู้จักทุกคน รู้จักทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรรคก้าวไกลครับ
สวัสดีครับ
ตามหัวหน้ามาหา
ได้ครับนี่เราสอบเด็ก ครับรู้จักเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นตัว L อย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่ใช่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ใช่ใช่มันเป็นเป็นลักษณะเนี้ย
ตอนนี้อยู่ในโซน
โซนผลไม้
ผลไม้ผักผลไม้ ไม่รู้มาจากเชียงรายป่ะ มาจากพื้นที่ไหน
เออหลายที่
ตอนนี้เห็นเขาบอกว่านำเข้ามาจากเมืองจีนเยอะที่แบบว่าสารพิษเยอะไม่รู้ยังมีอยู่ป่ะ คือในไทยห้ามใช้แต่ว่าถ้ายังเอาของจีนเข้ามาได้มันก็ไม่ยุติธรรมก็
เออ ใช่ใช่เชียงรายมันใกล้ใกล้จีนไงท่าเรือเชียงแสน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
คุณนาขอถ่ายรูปด้วยค่ะ ฝากร้านประจำค่ะมาสาเร็วมาสิ
มาเลยครับมาเลยครับ
เอาโทรศัพท์หน่อยเอาโทรศัพท์ไหม
ถ่ายหน้าร้านเลยถ่ายหน้าร้าน
หน้าร้านเลย
เขาไปขายของเลย
กดล็อกด้วย
อันนี้อันนี้พูดดีๆหรือขู่
อันนี้คุณหน้าเขามาซื้อของฉันซื้อเขาทุกวัน
ลูกค้าประจำ ครับ
หนึ่งสองสาม
เอาเอากล้องใหญ่ก่อนก็ได้
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โทรศัพท์นะครับ ก้าวไกลนะครับก้าวไกลสัญจร
ค่ะ
ตรงนี้นี่คือเอามามาจากหลายที่หรือว่าที่เดียวเลย
มาหลายที่ครับมาจากเชียงใหม่ เชียงใหม่แล้วก็ โอไทยอะไรก็มี
ใต้ถึงสุโขทัยเลย
เพราะว่ามันคง เพราะว่าตลาด มันเมืองนะครับ
ขายมานานยัง
ขายนานแล้วครับ
เป็นปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้แย่ ดีใจด้วย เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ขอให้ขายได้ดีขอให้ขายดี
เรากินข้าวที่ไหน
ไทยสีวัน
มีอะไรกิน
เนาะเรามี เอฟ ซี แฟนๆมาตลอดเส้นทางนะครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ กินสนามบินได้แล้ว กินกินกินเลยนะ มีตัวต่อด้วยตัวต่อ
พี่ตามเคยกินว่าตัวต่อ
กินครับ
มันจะมันๆนะ
อร่อยอร่อย แพงด้วยนะเนี่ยไม่ได้
อันนี้เปลือกป่ะ
ค่ะเป็นตะโก้เปลือกค่ะ
มาถ่ายรูปเลย
ออกมาข้างนอกสิ
ออกมาเลยครับมาถ่ายครับ
เจ๊ออกมาถ่ายสิ
กำลังใจไม่พอครับต้องขอซื้อกินด้วยครับ
โอ้มี เอฟ ซี ให้ขนมไทยเป็นกำลังใจนะครับ ให้กำลังใจ พี่หมอสส เขตเชียงรายนะครับกับคุณทิมพิธาแล้วก็พี่เติร์ดนะครับ
เอากี่ชิ้น
อ่าแต่คุณทิมพิธาเรา ต้องลองครับ ร้านขนมไทยสีวันเจ้าดังเชียงราย
มาไม่มากินนี่มาถือว่ามาไม่
เจ้าเดียว
อ่า
เจ๊ออกมาถ่ายรูปข้างนอกสิให้พี่วันมาพี่ส่งไม่ไม่ไม่
มาแล้วครับ คุณพิธาชวนชิมครับเหมือนที่เขาบอกครับชิมตลอดปึ๊บ
ปึ๊บ
บรรยายความรู้สึกครับ
ไม่หวาน ไม่หวาน รู้เลยว่าแบบใช้วัตถุดิบใช้ของดี แล้วก็มันมีกลิ่นหอมเหมือนแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรเทียนอ่ะคือเขาจะใช้เทียน
เทียน
ขนมไทยมันต้องใช้เทียนหอมให้มันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นมะลิหอมแบบมะลิมะลิอะไรอย่างเงี้ย
หอม
อร่อยมาก
บอกเลยมาเชียงรายต้องอย่าพลาดร้านนี้นะครับ
ไม่มี
สี่วันสี่วัน
เนียนขนาดไหนอ่ะเนียนขนาดไม่มีฟันก็เคี้ยวได้
อ่า
จบป่ะ
ละลายในปากละลายในปาก
ละลายในปาก
ไปดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับเรามาเดินเที่ยวที่ตลาดหลวงเชียงรายนะครับ คุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ มาพร้อมกับสสหมอเอกเอกภพเพียรพิเศษนะครับ แล้วก็พี่เติร์ดนะครับสสบัญชีรายชื่อ เรามาเยี่ยมชมชาวบ้านแล้วก็ มาพูดคุยพบปะกันแบบ exclusive นะครับกันเอง
มามามา
นั่งแบบ เราไปนั่งกันแบบ exclusive เลยครับ
นั่งถ่ายเลยกันเองเลย
กันเองเลยครับ
ประกบเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรากลับบ้านละ
กลับบ้านละค่ะ
ขายอยู่นี่ป่ะ
อยู่หน้ามองไม่เขาเหรอ
วันนี้ทำไมต้องมานั่งตรงนี้คือ
ขายนาฬิกา
อ๋อโอเค ผมเลยนั่งกินหน้าร้านนาฬิกา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ดูตรงว่าพี่น่าจะเป็นคนที่ขายปลาทู
ครับเออ
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
เอาหนักๆเลยนะครับ รูปเลยนะครับ ครับ
ไม่นะได้เลยนะ
ครับพาหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรครอกว่า พามาพามาเชียงราย เราต้องขายดีก็
ตรงนี้แล้วกัน
ครับ
สวัสดีครับ
คำเดียวคำเดียวไม่ต้อง
หมดเลย
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ เอฟ ซี
ตรงไหนตรงไหน ตัวใหม่
บอกบอกพี่ทิมไหมยัง
ได้กินสีเหลือง
ได้เลยครับ
เขาฟ้องแล้วว่าพี่มาซื้อทุเรียนบ่อย
แล้วสสก็บ่นว่า
นี่ไง
อ้วน
ที่ปวดหลังนี่ไง
ปวดทุเรียนนี่แหละ
เรารู้แล้วว่าทำไมถึงปวดหลัง กินทุเรียนเยอะฮะแม่ค้าแจ้งเลย
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้ก็เดินทางมาถึง
น่าจะ
ก็สุดละลาเป็นรูปตัว L ตลาดกาดหลวง ก็ถือว่าเป็น
ตัวใหญ่มากเลย ประกบด้วยคนอ้วนสองคนเลย
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆ
หัวหน้าเหลือตัวนิดเดียว
ถือว่าเราจบทริปนะครับจบทริป ก้าวไกลสัญจรภาคเหนือกันที่ตลาด
หมดเลยไม่หมด
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวเชียงราย ชาว แม่สายพะเยาพิษณุโลกแล้วก็พิจิตร ทุกคนที่ได้รับให้การต้อนรับผมหัวหน้าแล้วก็สสเขตสสบัญชีรายชื่อของพรรคเป็นอย่างดีก็หวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคม การศึกษาที่จะพัฒนา ภาคเหนือของเราให้เจริญยิ่งขึ้นให้มีความเท่าเทียมแล้วก็ความเท่าทันโลกสำหรับคนที่ดูอยู่ที่ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือก็แจ้งเข้ามาได้ครับว่าอยากให้สสของพรรคก้าวไกลลงไปรับฟังปัญหาไปแลกเปลี่ยนไปพูดคุยกันทิศทางในการพัฒนาบ้านเกิดของท่านที่ไหน ทิ้งข้อความเอาไว้แล้วพวกเราก็จะลงไปหาท่านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวเชียงรายทุกคนครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ